ชื่อภัทราพิมลธนาเกียรตินะคะ ก็ปัจจุบันก็เพิ่งจบจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และตอนนี้ก็เรียนนิติศาสตร์ที่รามนะคะ อยู่แล้วก็ทำกิจกรรมพวกนักศึกษาอยู่อะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับดร.Kriengsak นะคะ เห็นว่าดร.Kriengsak เนี่ยทำงานมาเยอะ แล้วก็ลงพื้นที่มานาน เห็นว่าแล้วก็จอยเนี่ยก็ติดตามผลงานอาจารย์มามาพอสมควรมากกับการเขียนหนังสืออะไรของอาจารย์ เห็นว่าการเขียนหนังสือของอาจารย์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของจอยด้วย เออว่าแบบว่าบางอย่างเนี่ยมันมันดูเหมือน ยากจะยากกว่าการที่เราจะทำได้ แต่ว่าเฮ้ยอาจารย์เขาไม่ได้เขียนมาเป็นแค่วิธีการนะ แต่อาจารย์มีแนวทางอะไรอย่างเงี้ยให้กับเรา เออแล้วก็เห็นว่าแบบตอนที่อาจารย์ทำงานแบบว่าลงพื้นที่ไปหาเสียงอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ เห็นว่าเต็มที่มากเต็มที่สุดๆเลย แล้วก็แบบว่า ไม่อาจารย์ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงอะไรเงี้ย แต่เห็นว่าการที่อาจารย์ทำอย่างเงี้ยมันมันส่งผลต่อต่อสังคมที่เขารับรู้ว่าคนแบบนี้มีด้วยเหรอ ที่พร้อมที่จะทำงานให้กับสังคมอย่างนี้จริง ๆ คนที่พร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับคนในสังคม ปัจจุบันนี้ถึงอาจจะยังไม่ได้ตำแหน่ง แต่เชื่อได้เลยว่าคนที่เห็นเห็นอาจารย์ได้ลงพื้นที่ไปเนี่ยเขาเขาประทับใจแน่นอนแล้วเขารับรู้ว่าจะมาทุ่มเทอะไรทุกๆอย่างให้กับสังคมเอ่อแบบว่าแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์ทำมาตลอดจะไม่สูญเปล่าแน่นอน อย่างน้อยวันนี้จอยก็เป็นคนหนึ่งขอที่จะ เอาสิ่งที่เราเรียนสิ่งที่เรามีอยู่และสิ่งที่เราที่เราเป็นอยู่เนี่ยขอช่วยเหลืออาจารย์เต็มที่แล้วกัน